สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้นะคะเป็นไลฟ์พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะก็ช่วงนี้นะกำลังมองหามองหาอะไร มองหาอาชีพนะคะวันนี้เป็นเรื่องของ
สวัสดีค่ะควยอสังหามาแล้วค่ะทุกคน
อาอาชีพต่างๆนะที่จะนำมาแบ่งปันกันวันนี้มีห้าอาชีพด้วยกันซึ่งนะคะก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันสามารถนะเริ่มได้เลย
มาค่ะวันนี้นะคะเป็นไลฟ์พิเศษ
ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะวันนี้ก็มากับฟ้ากับฝนแหละอยากจะบอกว่านะตอนนี้นี่ข้างนอกนี่โหนะ <laughs> เสียงฟ้าสนั่นหวั่นไหวนะคะเพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยวรีบนะรีบแบ่งปันนะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ก็ภาวนาว่าขอให้นะคะแบ่งปันเรียบร้อยแล้วนะฝนฟ้าหรือว่าเสียงฟ้าผ่าหรืออะไรต่างๆนี่นะค่อยมานะโอเคไหมคะ <laughs> สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะวันนี้เป็นเรื่องของอาชีพเสริมค่ะมีหลายคนนะคะตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าเป็นช่วงของนะหลายคนก็กักตัวอยู่กับบ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนกันอาชีพเหล่านี้เนี่ย
สวัสดีค่ะควย
มันสามารถนะคะสร้างรายได้ได้จริงๆ
วันนี้เป็นเรื่องของอาชีพเสริมค่ะ
ถ้าวันนี้เราทุกคนนะคะ
มีหลายคน
เขาเรียกว่ายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเพราะมันคืออาชีพเสริมนั่นเอง
มีหลายคนนะคะ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าเป็น
ก็หลายอาชีพนะใครก็สามารถทำได้วันนี้มาฟังกันค่ะว่ามีอาชีพอะไรบ้างช่วงนี้โดนกักตัวอยู่กับบ้านนะคือก็พูดง่ายว่าอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะสร้างรายได้ด้วยทุกคนสามารถทำได้นะคะบอกเลยว่าสามารถทำได้วันนี้เป็นเรื่องของนะรายได้เสริมค่ะใครอยากมีรายได้เสริมนะวันนี้พักเรื่องของอสังหาไว้นะคะขอแบ่งปันในเรื่องของรายได้เสริมซึ่งทั้งมีทุนและไม่เขาเรียกว่านะมีทุนไม่มีทุนเนี่ยคุณลองนะพิจารณาสิ่งที่นะควรนำเสนอมาแบ่งปันดูว่าวันนี้เนี่ยใครสามารถนะที่เขาเรียกว่านะทั้งสายมีทุนไม่มีทุนสามารถนะเอาไปสร้างรายได้อาชีพเสริมนะคือสร้างได้จริงๆถ้าวันนี้เราทุกคนนะคะเขาเรียกว่ายอมเปลี่ยนแปลงเนาะเพื่อที่ว่าให้ผ่านพ้นช่วงโควิดนี้ไปนะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็แล้วแต่นะขึ้นชื่ออาชีพเสริมนะมันมีหลายอาชีพมากมายแต่วันนี้ห้าอาชีพนี้หลายๆคนนะคะควรก็เชื่อแน่ว่าถ้าเรานะลองเลือกสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะเลือกสักอาชีพหนึ่งนะมาเป็นอาชีพเสริมของเราเนาะมันก็สามารถที่จะนะสร้างรายได้ได้บางครั้งเนี่ยอาชีพเสริมหลายคนนะอาจจะแบบเฮ้ยทำไปทำมานะอาจจะดีกว่าอาชีพหลักด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะคะลองดูค่ะทุกอย่างมันคือการทดลองและนะอันไหนที่วันนี้นะมีทั้งนะใช้ทุนและไม่ใช้ทุนนะก็สามารถทำอาชีพนี้เหล่านี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาเจอกันนะคะทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ง่ายว่าเป็นช่วงของ
ขวัญจะรีบแบ่งปันเลยนะคะเพราะว่าด้วยทัศนียอ่าเขาเรียกอะไรด้วยนะทัศนวิสัยนะเรื่องของอากาศนั้นไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้นะมีมีอะไรคะมีพายุนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้ทุกคนนั้นนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะต้านภัยโควิดแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพวันนี้นะคะดูแลกันด้วยนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะก็เป็นห่วงกันนะเพราะฉะนั้น ท่านใดที่เจอไลฟ์นี้นะคุณโคโชคดีวันนี้เผื่อว่าบางครั้งอาจจะหยิบยกนะสิ่งที่ควรมาแบ่งปันนั้นนำไปสร้างรายได้ซึ่งมันเป็นรายได้และหรือนะอาชีพเสริมได้ได้อย่างดีทีเดียวบางทีเราคิดไปไม่ถึงเนาะบางครั้ง บางคนนะก็ทำงานประจำรู้แหละนะคะแต่บางทีนะเราทุกคนนะคะสามารถนะเวลาเนี่ยทุกคนมีเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันสามารถแบ่งปันจัดสรรเวลาได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เจอไลฟ์นี้นะคุณโคตรโชคดีเดี๋ยวก่อนอื่นนะขออนุญาตนะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนวันนี้ไลฟ์นี้นะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่ตั้งใจมาแบ่งปันนะเพราะบอกเลยว่านะคะมีหลายๆคนนะก็ช่วงนี้นะต้องการที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเพราะฉะนั้นการมีรายได้เพิ่มนั้นมาดูกันค่ะว่าอาชีพเหล่านี้เนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงนะคะเพราะฉะนั้น อยู่ที่เราค่ะว่าวันนี้เราเลือกอะไรนะคะเลือกสิ่งที่รักเลือกสิ่งที่ชอบทำนะคะแล้วมันจะเกิดรายได้ขึ้นอย่างดีทีเดียวนะห้าอาชีพเสริมนะสร้างรายได้ช่วงโควิดตอนนี้นะตอนนี้นะเน้นว่าตอนนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็มาค่ะวันนี้อ่ะโอเคนะคะสวัสดีกันนะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ก็พักเรื่องของอสังหาไว้แป๊บหนึ่งนะแต่หลายๆคนนั้น มีในเรื่องของนะเอ๊ะจะทำอาชีพอะไรดีนะเพราะว่าช่วงนี้เนาะก็บางครั้งก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเพราะฉะนั้นอาชีพที่ทำอยู่กับบ้านมีอะไรกันบ้างหรืออาชีพที่ต้องออกไปทำข้างนอกหรือว่านะคะความถนัดเนี่ยของแต่ละคนนั้นสามารถดัดแปลงนะสร้างเสริมอาชีพสร้างรายได้ได้นั่นเองโอเคมาดูกัน วันนี้นะ <coughs> ขออภัยนะคะมีทั้งหมดห้าอาชีพด้วยกันอาชีพแรกเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของนะ สายงบน้อยค่ะฟังดูดีๆนะคะฟังดีๆนะคะคือสายงบน้อยอันนี้ไม่มีทุนฉันไม่มีทุนนะคะแต่ มีมีอะไรคะ อันแรกสุดคือคุณไม่มีทุนนะไม่มีทุนไม่มีทุนก็ไม่ได้หมายความว่าเริ่มนะอาชีพเสริมไม่ได้อันนี้ไม่จริงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอาชีพแรกคือนะวันนี้ เราไม่มีทุนคือเป็นสายงบน้อยอะสายงบน้อยทุนไม่ค่อยมีทำอะไรดีกันนะอยากจะบอกแบบนี้ค่ะวันนี้ถ้าเรานะคะ มีมีอะไรคะสมมุติอันนี้เนี่ยหลายคนทำแล้วมันมันเขาเรียกว่าอาจจะขายดีเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้นั่นคือนะคะการที่มีอะไรหยิบออกมาขายค่ะอะไรที่ไม่ใช้อย่างเช่นนะแต่อยู่ในสภาพดีนะอย่างเช่นยกตัวอย่างเสื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองอันนี้บอกเลยนะคะช่วงนี้เสื้อผ้ามือสองเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะถ้าวันนี้ใครนะเป็นสายงบน้อยไม่มีทุน คุณนะคะมีเสื้อผ้าสวยๆนะอยากจะออกมานะเอามาขายขายเสื้อผ้ามือสองขายที่ไหนได้บ้าง หนึ่งนะคะวันนี้ถ้าเล่น Facebook อยู่คุณก็สามารถนะคะโพสต์ขายไลฟ์ขายหรือทำคลิปขายก็ยังได้หรือจะเป็นโพสต์ใน ไอ จี นะ ไอ จี Shopee อะไรแบบนี้ Lazada Lazada นะคะทำได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะนี่คือวันนี้เรามีอะไรที่เราไม่ใช้อาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าบางคนนะแบบเฮ้ยมีน้ำหอมเยอะอะไรแบบนี้เอามาแบ่งปันนะออกมาแบบขายนะคะแปรเปลี่ยนเก็บเป็นเงินเขาเรียกเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมเก็บเงินรายได้ตรงนั้นมาเป็นนะเป็นรายได้เสริมขึ้นมาอีกเอ่อกระเป๋าหนึ่งคุณก็สามารถทำได้และไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเพราะอะไรคะทุกคนมีของที่บางทีอ่ะมีเยอะมากนะไม่ได้ใช้เลยนะก็เอาออกมาแบ่งปันนะเขาเรียกว่าเอามาขายในช่วงนี้ในในช่วงโควิดนี้นะคะเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนหรือนะเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าหนึ่งนะโอเคไหมนั่นคือสายแรกนะคะอาชีพแรกคือสายงบน้อยไม่มีทุนให้นะคะนำสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั้นเอามาแปรเปลี่ยนเป็นรายได้นั่นเองโอเคไหมคะนั่นคืออาชีพแรกนะไปดูอาชีพที่สองกัน อาชีพที่สองช่วงโควิดนี้อยากจะบอกว่าสายมีอันนี้สายนี้เนี่ยเป็นสายที่ชอบนะออกแบบเขาเรียกว่าสายออกแบบ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ทำอะไรคะช่วงนี้หลายๆคนเห็นใช่ไหมคะว่าอ่าซื้อนะซื้อพวกลูกปัดซื้ออะไรมาเขาเรียกว่าทำเป็นสายคล้องแมสนึกออกปะคะช่วงนี้นี่แมสเนี่ยได้รับความนิยมมากมายบางคนก็ลืมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเอานะเขาเรียกว่าออกแบบร้อยลูกปัดหรือนะทำเป็นสายคล้องแมสนั่นเองก็สามารถทำได้และก็ขายง่ายด้วยนะคะโอเคไหมคะอาจจะซื้อของจากสำเพ็งหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วมาร้อยสร้างเป็นรายได้เสริมเห็นไหมคะอยู่กับบ้านเราก็ทำได้หรือนะคะเป็นอาอาจจะทำงานประจำแต่อยากมีรายได้เสริมแต่มีใจรักในเรื่องของการออกแบบ ดี ไอ วาย ก็สามารถนะทำสายคล้องแมสขายและนะคะเกิดรายได้ขึ้นได้นั่นเองนี่คืออาชีพที่สองนะต่อไปไปดูอาชีพที่สามกัน อาชีพที่สามนี้อยากจะบอกว่าทุกคนนะคะเดี๋ยวนี้นะเอ่อไม่ได้ออกจากบ้านกันก็จะชอบในเรื่องของการทำอะไรคะทำอาหารในเรื่องของการเข้าครัวนั่นเองถนัดใครถนัดเข้าครัวนะคะวันนี้ ชอบในเรื่องของนะคะเขาเรียกว่านะเป็นสายเข้าครัวเมื่อไรก็ตามที่เป็นสายเข้าครัวเนี่ยคุณสามารถนะคะวันนี้บางคนนะคะเรียนหรือว่าบางคนเนี่ยทำเป็นอยู่แล้วอย่างเช่นทำพวกขนมหรือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่จะเขาเรียกว่าเป็นนะบางที อาจจะขายนะในส่วนของนะบนไม่ว่า Facebook หรือ ไอ จี นะหรือว่าจะเป็น ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็น Shopee Lazada หรือนะบางครั้งอาจจะขายบน Facebook นะเล่น Facebook ไปด้วยก็ขายไปด้วยประชาสัมพันธ์ขายไปด้วยก็สามารถนะทำเป็นพวกขนมนะ ขนมที่นะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารสุขภาพอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคุณก็สามารถทำได้บอกเลยนะคะรายได้ดีซะด้วยสินะช่วงนี้เพราะคนออกจากบ้านไม่ได้เราก็สามารถนะคะแพ็คใส่กล่องนะก็ส่ง ไปนะ Delivery ให้ลูกค้าได้นั่นเองนะคะนั่นคืออาชีพที่สามนะคือสายเข้าครัววันนี้ใครชอบนะทำครัวอยู่แล้วและจะสร้างรายได้ด้วยนะก็เป็นเรื่องดีค่ะโอเคไหมคะและอาชีพที่สี่อาชีพที่สี่นี้นะส่วนใหญ่เป็นขาลุยขาลุยนะสายลุยก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งธุรกิจที่ตอนนี้นี่โหนะยังไงก็แล้วแต่คนเนี่ยไม่เคยพอนั่นคือเป็นอะไรคะเป็นสาย Delivery นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นนะอ่า ไลน์แมน นะหรือว่าจะเป็น Food Panda หรือ Lalamove หรืออะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆนะคะบอกเลยว่า ทุกอย่างนั้นเห็นไหมคะในช่วงนี้คนออกจากบ้านไม่ได้นะคะมันจะเกิดรายได้ได้เพราะว่าเรานะคะไปรับเขาเรียกว่ามีรถอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะรับส่งอาหารนั่นเองนะคะอันนี้บอกเลยว่ารายได้ดีมากๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงนี้เลยนะคะโอเคไหมคะนี่คืออาชีพที่สี่สำหรับใครก็ตามที่เป็นสายลุยค่ะเออนะมีรถอยู่ดำรถมอเตอร์ไซค์เลยแบบนี้นะคุณสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้นะคะโอเคไหมคะต่อไปไปดูอาชีพที่ห้านะอาชีพที่ห้านั้นบอกเลยนะคะอาชีพที่ห้าเป็นอาชีพที่วันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นสายที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสยังไงช่วงนี้ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเมื่อมีนะโควิดมาและโควิดรอบนี้มันรุนแรงขึ้นมากนะคะและ อาชีพนี้ เป็นอีกหนึ่งอาชีพช่วงนี้ ใครๆก็อยากได้อยากได้สิ่งนี้ค่ะนั่นคืออาชีพขายประกันนั่นเองประกันสุขภาพค่ะไม่ว่านะคะ บริษัทไหนตอนนี้ขายดิบขายดีมากนี่คือเขาเรียกว่าสายพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส บอกเลยนะคะอาชีพนี้ช่วงนี้ขายดิบขายดีมากนะประกันชีวิตนั่นเองเพราะทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะเมื่อมีโควิดมามันจะมีประกันโควิดด้วยนะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆบอกเลยว่าอาชีพนี้ ตั้งแต่มีโควิดมา ประกันขายดีมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ห้าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้โควิดช่วงนี้ได้ดีทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอาชีพนั้นนะคะทุกคนสามารถเลือกได้ว่าวันนี้เรานะคะจะจะสร้างรายได้เสริมนะอาชีพไหนอะไรแบบไหนเอาที่เราถนัดและนะเขาเรียกว่ามีใจรักนะคะเออมีใจรักนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้ทำแล้วนะคะเรามีความสุขและมันสามารถสร้างรายได้ได้ก็ควรที่จะนะคะหาทำนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะควายก็มาแบ่งปันนะสั้นๆเนาะเพราะว่านี่ฝนลงแล้วนะฝนเริ่มตกลงแล้วนะฝนลงมาแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกว่านะอาชีพเหล่านี้ที่มาแบ่งปันนั้นเราทุกคนนะคะเลือกสักหนึ่งอาชีพหนึ่งนะคะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่วันนี้นะคะห้าอาชีพนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะเพียงพอและน่าจะเป็นอะไรที่นะทุกคนสามารถเริ่มได้เพราะบางอาชีพบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เงินค่ะเออนะคะแค่ว่าเรารู้วิธีการนะคะว่าวันนี้เรานะคะอยากจะทำอะไรนะก็ลองเขาเรียกว่านะลองหาไอเดียดูบางทีอาจจะมีอาชีพมากกว่านี้มากกว่าที่ควายมาแบ่งปันทุกคนนะคะบอกเลยว่ามันโคตรดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนั้นนะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะจะไปไหนก็นะก็พกนะน้ำยาล้างมือนะเป็นเจลล้างมือหรือว่านะแมสอะไรแบบนี้นะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะระลอกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่บอกเลยว่ารุนแรงหนักกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นจงดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนนะก็เป็นห่วงเป็นใยนะส่งพลังให้กันและกันนะคะเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้ด้วยกันนะคะแล้ววันนี้ท่านใดที่นะเป็นเรื่องของนะมีหลายคนสนใจเรื่องของอสังหาก็ สามารถท้าทายนะ inbox มาหาควายได้นะคะเพราะว่าณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นบริการนะ รับนะ ขายฝากนะขายฝากที่ดินไม่ว่ากรุงเทพปริมณฑลหรือว่าเป็นส่วนโซนของนะเพชรบุรีติดทะลงทะเลนครปฐมอะไรแบบนี้นะซึ่งเป็นย่านปริมณฑลเนี่ยบอกเลยสามารถนะคะมีนะ ควายมีแหล่งนะเงินทุนสำรองนะที่จะให้ทุกคนนั้นนะได้นำ หลักทรัพย์หรือที่ดินสวยๆเนี่ยที่มีนะคะเอามาเปลี่ยนแปลงเป็นเงินต่อยอดธุรกิจได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของบริการนะรับ ขายฝากก็ทักทายคุยได้นะคะหรือว่าวันนี้อยากจะลงทุนในเรื่องของโรงแรมนะที่ดินต่างๆนะคะตอนนี้เนี่ยมีเยอะมากนะโรงแรมก็มีมากกว่าสี่สิบกว่าแห่งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยนะคะเป็นช่วงโอกาสดีเพราะมีโควิดเลยทำให้นะราคาก็ต่ำกว่าราคาตลาดต่ำกว่าราคาจริงมาก และทรัพย์เป็นทรัพย์ที่มีคุณภาพแบบดีๆมาแข่งขันประชันกันเต็มไปหมดเพราะมันเกิดทรัพย์ล้นตลาดนั่นเองนะคะและที่สำคัญช่วงนี้นะในเรื่องของทำเลที่ตั้งดีๆสวยๆในทำเลทองเนี่ยมีให้เลือกมากมายเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสนี้นะคะในช่วงนี้จงพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสเพราะคุณจะได้ กำไรตั้งแต่ซื้อและได้อะไรอีกมากมายนะคะได้เงินทุนที่เหลือนะคะเก็บไว้เป็นเงินทุนสำรองเพื่อที่จะทำ อย่างอื่นต่อไปได้นั่นเองนะคะหรือนำไปใช้ในกิจการนั้นๆได้นะคะพอเพียงโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกู้นั่นเองนะคะก็ประชาสัมพันธ์กันนะคะวันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุน ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะในทุกๆวันก็จะมีการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะติดตามกันนะคะถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมก็กด see first เห็นก่อนนะเห็นโพสต์ก่อนเห็นไลฟ์อะไรแบบนี้นะคะจะมีการแจ้งเตือนและนะสามารถกดติดตาม Facebook ส่วนตัวนี้ได้ด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆในทุกๆวันที่ควรมาแบ่งปันทุกคนนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครอีกหลายๆคนท่านใดที่ได้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปก็ขอเป็นมหาเศรษฐีกันขึ้นตลอดกาลกันนะคะเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อที่จะให้ทุกๆคนนั้นได้มีอาชีพได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาในช่วงวิกฤตโควิดนี้โอเคไหมคะทุกคนคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะได้ทักทายใครต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วคราวหน้ามาเจอกันนะคะไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ค่ะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย